สิ่งที่ทุกคนรอคอยอยู่ในมือจูแล้วค่ะกับ GoPro เก้า ตัวนี้
ฟังก์ชันเด็ดๆเพียบเลยนะครับสำหรับ GoPro แปด เนี่ยเรียกว่าเด็ดแล้วแต่ GoPro เก้า เรียกว่าสุดยอดนะเดี๋ยววันนี้มีอะไรบ้างไปดูกัน GoPro เก้า จูนเรียกว่าเป็น Major Change เลยก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
GoPro เขาจะมี Minor Change นะก็คือภายนอกเนี่ยเหมือนเดิมแต่อาจจะแบบว่าอุ้ยเปลี่ยนข้างในเปลี่ยนเซนเซอร์เพิ่มความละเอียดเพิ่มความสามารถใช่ไหมอันนี้ต้องเรียกว่าเปลี่ยนทั้งข้างนอกทั้งข้างใน
ค่ะ อืม ทำให้ดูว้าวมากขึ้นด้วยแล้วก็น่าสนใจมากขึ้น
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างจุดแรกเลยก็คือ new sensor นะครับเปลี่ยนเซนเซอร์ใหม่นะความละเอียดเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
ยี่สิบสามจุดหก ล้านแต่ถ่ายออกมาได้ไฟล์ประมาณยี่สิบล้านผมเรียกว่ายี่สิบล้านนี่เยอะมากนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณสิบสองล้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรวมถึงวิดีโอเขาเนี่ยได้ถึง
อืม ใช่ใช่
ห้า เค
เฮ้ย ห้า เค นี่แบบว้าวมาก
ห้าเคสามสิบ เฟรมนะถ่ายได้จริงนะ
ค่ะ
โฟร์ เค เนี่ยหกสิบ เฟรมแล้วก็ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยได้ถึงสองร้อยสี่สิบ เฟรมโอ้โหเรียกว่า
โอ้โห เอาไปทำสโลว์
slow แบบ เนียนสุดๆเนียนสุดๆแล้วก็ที่สำคัญคือ
ใช่แล้ว
ห้า เค ถามว่าเฮ้ยให้มาทำไมเพราะว่า ห้า เค เนี่ยคุณไปถ่ายวิดีโอให้แม้แล้วแคปวิดีโอออกมาเป็นภาพนิ่งได้ถึง
ค่ะ อืม
สิบสี่จุดเจ็ด ล้าน
โอ้โห
ถ่ายวิดีโอไปเลยแล้วเดี๋ยวไปแคปเอา
แคปรูปทีหลังได้ด้วย
อ่า ถูกแล้วนะ
อันนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ สิ่งที่ทุกคนฮือฮากันสุดๆเลยนะคะ รอคอย จูนก็รอคอยเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้ว
กับจอหน้านะคะ ที่เป็น แอล ซี ดี เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจอสีด้วยนะคะ
สามารถมอง live view ได้เลยตอนนี้
ใช่ เหมาะกับใครนะคะ ที่ชอบแบบว่าถ่าย vlog นะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็เห็นหน้าตัวเองไปด้วย อันนี้เป็นอะไรที่จูนว่าเจ๋งมากๆเลยนะคะ ซึ่งจอข้างหน้าเนี่ย ขนาดเนี่ยมีประมาณ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว นอกจากจอด้านหน้าแล้วนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าจอด้านหลังเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะทุกคน จากเมื่อก่อนเนี่ย สอง นิ้วใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันใหญ่ขึ้นมาแบบสะใจสุดๆนะคะ
หุยมันใหญ่มาก
เป็น สองจุดสองห้า นิ้วนั่นเอง ทำให้เวลาที่เราถ่ายเนี่ยคือดูได้แบบเต็มตาจริงๆค่ะ
ใช่แล้วนะครับแล้วเรื่องแบตเตอรี่เขานะจูนมันก็ใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์
จาก ใช่แล้ว
เลยทีเดียว
นะครับเพราะว่าจากที่จับดูเนี่ยมันรู้สึกว่ามันหนาขึ้นแล้วก็หนักขึ้น
ค่ะ อืม
ก็เป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองโดย GoPro เนี่ยทดสอบให้เข้าใจง่ายๆคือลอง take นะ
ค่ะ
ลองถ่ายทั้งแปดทั้งเก้าเนี่ย พร้อมกันปุ๊บเริ่มแล้วก็จับเวลาเนี่ย GoPro แปดจะอยู่ประมาณชั่วโมงสิบห้าแล้วแบตหมดส่วนอันนี้ได้ถึงประมาณชั่วโมงสี่สิบ
อืม อืม
ถ้าเรายิ่งไปถ่ายนะถือไปจูนเปิดเปิดปิดปิดเนี่ยก็จะได้นานมากกว่านั้นนั่นเอง ทีนี้มาดูองค์ประกอบข้างนอกกันบ้างว่า GoPro เก้า อ่ะเขาปรับปรุงพัฒนาอะไรกันบ้างจูน
อย่างแรกที่พูดถึงเลยนะคะ ขอเป็นเรื่องกันน้ำก่อนเนาะพี่มาร์ช
อ่า
ก็คือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใส่เคสนะคะ สามารถที่จะลงน้ำเนี่ยได้ถึง สิบ เมตรเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากจะใส่เคสใช่ไหมสามารถที่จะลงน้ำ
อืม
หกสิบ เมตร
สำหรับใครที่อยากดำน้ำลึกๆนะสกูบ้าไปถ่ายแบบปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ย
ยาวๆใช่ค่ะ
ลงไปเลยหกสิบเมตร
อีกหนึ่งอย่างนะคะ คือฝาครอบเลนส์พี่มาร์ชตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยว้าวมากๆเลยเพราะว่าเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้
อ่า เพราะว่า เฮ้ย
เพราะว่าบางคนแบบว่ากลัวว่า เอ้ย เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆ มันจะเป็นรอยใช่ไหมคะ ตัวนี้รู้สึกว่าถ้าเป็นรอยเมื่อไหร่
อืม
เราก็แค่ถอดแล้วก็เปลี่ยนออกมาง่ายสุดๆเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยโมเดลก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เปิดได้แต่มันค่อนข้างยากเพราะว่าไม่ได้ออกแบบมาให้เปิดง่ายๆนะอันนี้คืออาจจะหมุนเปิดได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะรับหมุนเปิดไปเนี่ยก็ยังกันน้ำได้ถึงห้าเมตรจูนอ่า
ใช่แล้ว แล้วก็อีกอย่างตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเลนส์รุ่นพิเศษของเขาได้ด้วย
ได้นะครับ
อืม ต่อมานะคะเป็นเรื่องของปุ่มค่ะ ปุ่มของเขานะคะมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ จากที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ
อืม
ปุ่มใหญ่ขึ้น สามารถกดได้แบบใช้งานได้ง่ายอ่ะ
อ่าเราก็รู้สึกว่ามันนูนขึ้นมาด้วยนะเวลาเราคลำไปเนี่ยเราเลยรู้สึกเลยว่าเฮ้ยจูนจับดูดิมันจะมีความนูนออกมาสำหรับบางคนเนี่ยคลำไปบางทีรีบนะ
ใช่ ใช่ใช่ คือจูนว่ามันกดง่ายขึ้นถูก
กด กดง่ายขึ้น นะปุ่มโหมดข้างๆก็
ปิดเปิดนะ
ดีไซน์มาเหมือนเดิมอ่าดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของตัว built-in mouse นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็แค่ดึงออกมางี้แงะออกมาแบบนี้นะคะ นี่
อ่า
แบบนี้
ก็เอาไปใช้กับอุปกรณ์เสริมได้เลย
ใช่ค่ะ เวลาเก็บเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นแม่เหล็ก เก็บง่ายสุดๆเลย
ก่อนหน้านี้เขาประสบความสำเร็จเรื่องเมาส์กับ GoPro แปดนะเป็นที่ฮือฮามากตอน
ค่ะ
GoPro แปด ออกมาตัวเก้าเนี่ยก็ยังคงไว้ซึ่งเมาส์ของเขานั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้มาดูด้านของรอบๆไปนะครับผมจะเห็นช่องตรงนี้นะมันเป็นแบบว่าตัวระบายน้ำจูนก็คือเวลาเราจุ่มน้ำไปเนี่ยฟลุปขึ้นมาแล้วเราจะอัดเสียงเนี่ยบางทีน้ำมันคาอยู่จะมีเสียงก็ก็แค่แค่แค่อันนี้น้ำจะไหลออกด้วยตัวนี้เป็นตัวระบายน้ำทำให้เวลาจุ่มน้ำขึ้นมาเนี่ยสามารถอัดเสียงได้แบบชัดเจนเลย
อืม
อันนี้ก็ปรับปรุงเรื่องนี้ขึ้นมานะเป็น feedback จาก GoPro แปด นั่นเองรวมถึงฝาของเขาจูน
ค่ะ
ก่อนหน้าเนี่ยพี่ใช้ GoPro แปด มาก็รู้สึกว่าเอ๊ะฝามันมีปัญหานิดนึงตรงที่ถ้าเราเปิดมาอันนี้นะ
ปึ๊บ
เวลาเราเปิดมาเนี่ยโอเคมันเปิดง่ายเพราะว่ามันมีซีลกันน้ำใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนปิดเนี่ย GoPro แปด เราปิดตรงนี้แล้วเราต้องดันข้างบนแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันปิดหรือยังปิดแน่นหรือยังกลัวน้ำเข้าแล้วก็ต้องมานั่งกดกันแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นฝากึ่งออโต้จูนพอกดไปปุ๊บเนี่ยพอกดไปปุ๊บมันจะมีเสียง
อะไรคะ ปึ๊บ อ๋อ
อ่ามันจะเด้งอันนี้กิ๊บกลับลงไปเองอันนี้คือแน่นและชัวร์ปลอดภัยลงน้ำได้เลยอ่าอย่างนี้ส่วนต่อไปจูนที่เขาพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาเลยก็คือเรื่องของไมค์ของเขานะมีไมค์หน้าไมค์บนมีส่วนรอบๆที่รับเสียงดีอยู่แล้วใช่ไหมจูน
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาเรื่องลมเวลาลมพัดเข้ามาเนี่ยมันจะมีเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย
อืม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 
GoPro แปด ว่าปรับปรุงแล้วนะแต่เวลาเจอลมแรงๆมากๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่แต่ GoPro เก้า เขาปรับปรุงเรื่องนี้เข้าไปอีก
โอ้โห
เรียกว่าเสียงดีขึ้นแบบสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูว่าเสียงของ GoPro เก้า จะเป็นอย่างไรครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่ไทยเวกพาร์คนะคะ มาไกลเลย แล้วก็ไม่ได้มาเล่นด้วยนะวันนี้ จูนมาถ่ายพวกพี่ๆเขาเล่นบอร์ดกันนะคะ สนุกมาก
ตัวนี้อย่างที่บอกจูนนอกจากมันปรับปรุงนู่นนี่นั้นแล้วสิ่งที่สำคัญมากๆคือเรื่องของ
ค่ะ
Hyper Smooth ของเขา
อืม
ก่อนหน้านี้มัน สองจุดศูนย์ ใช่ไหมตัวนี้เป็น Hyper Smooth สามจุดศูนย์
ค่ะ
เรียกว่ากันสั่นตัวแปดเนี่ยเรียกว่าคือฮาสุดๆนะ gimbal นี่ไม่ต้องใช้ละ
อืม
ตัวนี้กันแบบสุดๆเข้าไปอีกดีขึ้นเพิ่มไปอีกใช่ดีขึ้นอย่างไรบ้างก่อนอื่นเลยเนี่ยมันสามารถกันสั่นได้ที่ทุก
ดีไปอีก
resolution แล้วก็ทุก frame rate
โอ้โห
เราจะใช้ ห้า เค โฟร์ เค อะไรกันได้หมด frame rate สองร้อยสี่สิบ
อืม
frame rate กี่ frame rate ใช้ได้หมดตัวนี้
ได้หมด
all resolution and all frame rate
โอ้โหเจ๋งอ่ะ
นะและที่สำคัญก็คือมันใส่ horizontal railing มาแล้ว
มันคืออะไรคะ
ที่แบบว่าตรงไปเนี่ยแล้วสมมุติว่าเราเกาะสั่นกล้องอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนแบบบางบางทีเราติดติดไว้กับน้องหมา
มันจะรักษา
น้องแมวอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าแล้วหมาวิ่งกล้องอาจจะสั่นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือจะรักษาเส้นระดับขอบฟ้าไว้
อืม ค่ะ อ๋อ
อันนี้ใส่เข้ามาแล้วก่อนหน้านี้มันอยู่ใน GoPro Max ใช่ไหมไม่มีใน GoPro แปด อันนี้ใส่เข้ามาแล้ว
ค่ะ
และมันทำงานคู่กับ Hyper Smooth ได้ด้วย
โอ้โห
เรียกว่าติดไว้ที่น้องหมาแล้วน้องหมาวิ่งไปเนี่ยอาจจะสั่นสั่นแนวนี้สั่นแนวนี้ด้วยแต่ภาพเนี่ยนิ่งกริบ
โอ้โห
โอ้โห
ดีสุดๆเลย
นี่คือ Hyper Smooth สามจุดศูนย์ นั่นเองนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นอีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจมากนะคะ ก็คือ Time Warp นั่นเอง Time Warp อันนี้เนี่ย ใน GoPro เก้า เนี่ย เป็น สามจุดศูนย์ กัน
เหมือนกันเหรอ
ถูกต้อง
สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะโอเค
มีการพัฒนาได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่แบบว่าชอบ อย่างเช่นเวลาที่ไปเที่ยว
เดินไปนะเดินไปนู่นนี่นั่นแล้วก็วาร์ปปุ๊บปุ๊บ
อ่ะสมมุติว่า จูนแบบไปเที่ยวเขาอย่างเงี้ย เราต้องปีนเขา
อ่า
เราต้องขึ้นเขา ถ่ายรูปลงเนินลง คือมันจะมีแบบว่ากิจกรรมอะไรที่แบบว่าในระหว่างทางเยอะมากใช่ไหมคะ
มันก็จะเป็นวาร์ปเร็วๆไปปึ๊บ
ถูกต้อง การที่เราใช้โหมด Time Warp เนี่ย มันก็เพิ่มอะไรที่แบบว่าดูน่าสนใจ ดูน่าสนุกมากยิ่งขึ้น ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดูแบบว่าดู
อ่า
ดูสนุกอะ
ตื่นเต้นดูสนุกมีอะไรมากขึ้นนั่นเอง
ถูกต้องและต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ สิ่งที่เจ๋งนะคะสำหรับ GoPro เก้า นะคะ Time Warp ของเขาเนี่ยสามารถที่จะเลือกเป็นโหมด Real Time ได้ด้วยนะคะ
อ่า
หรือว่าจะสลับเป็นโหมด Slow ที่เป็นแบบ ศูนย์จุดห้าก็ได้
คือ time warp อยู่กดทีนึงกลายเป็น slow ศูนย์จุดห้า
ใช่
หรือ time warp ทีนึงกดทีนึงปั๊บกลายเป็น real time
ถูกต้อง
แต่ที่พิเศษออกมาใน GoPro เก้า จูน
ตัวนี้เนี่ยอัดเสียงไปได้ด้วยนะคะใน Real Time
ตอนที่ มันเป็น real time นะอ่าก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
GoPro แปดแต่เป็น real time ได้แต่ไม่มีเสียง
ใช่
อันนี้สมมุติว่าเราเดินไปเดินขึ้นเขาทุดไปเราก็ time warp ไปเสร็จปุ๊บกดทีนึงหันกลับมาตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้แล้วครับอ่าไปกันต่อแตะปุ๊บเดินต่อฟรึบไปอ่าอันนี้ก็ช่วยเพิ่มอรรถรสของวิดีโอของเรานั่นเอง
อืม ตอนนี้จูนก็มาอยู่ที่ท่าเตียนนะคะ เวลาประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้คนแบบน้อยมากๆเลย แล้วก็เหมือนฝนใกล้จะตกแล้ว แต่ด้วยความที่แบบคืออากาศมันดีไง ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะถ่ายตัวเองเล่นๆนะคะ เป็น time warp ให้ทุกคนแบบดูว่าจูนจะเดินไปได้ไกลที่สุดมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะมีอะไรระหว่างทางบ้างไปค่ะ เลยว่าด้านหลังของจูนะคะ มีไส้กรอกนะ แล้วก็มีพวกปลาหมึก น่ากินมาก
มีฟังก์ชันหนึ่งจูนใน GoPro เก้า ที่แบบว่าพี่ชอบมาก แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆสำหรับหลายๆคนก็คือ
ค่ะ
webcam mode
อื้อหือ
ทำตัว GoPro เนี่ยเป็นเว็บแคมเราได้เลย
ค่ะ
ก็คือ GoPro เนี่ยถ้าเปิดออกมาใช่ไหมด้านข้างเนี่ยจะมีพอร์ต ยู เอส บี-C นะ
เฮ้ย
แล้วก็มีที่ใส่เมมมีแบตใช่ไหมแต่สังเกตว่าเขาไม่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อ้าวแล้วอย่างนี้จะทำเว็บแคมได้ไง มันใช้ ยู เอส บี-C ต่อคอมเลยจูน เสียบกับคอมได้เลยฟึบเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่า Input กล้องหนึ่งเข้าไป
คือไม่ต้องมีแบบพวก capture พวกอะไร
Capture Card พวกนี้ไม่ต้องเลย
อุปกรณ์ไม่ต้องแล้วอืม
เสียบตรงปึ้งปุ๊บเนี่ยขึ้นมาใช่ไหมเราจะใช้เว็บแคมในโปรแกรมต่างๆ ได้หมดเลย
ค่ะ
Skype Line หรือว่าเอาไปไลฟ์สด
ก็ได้เหมือนกัน
สกรีนลงไปใน โอ บี เอส ปุ๊บเนี่ยเรา stream มันนั้นเลย ก็ใช้ GoPro เนี่ยในการ live ผ่านคอมได้เลย
อืม
โดยไม่ต้องมี video capture card นะ ปกติเนี่ยเรามีกล้องใช่ไหมพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อ video capture card แล้วค่อยต่อเข้าคอมเนี่ยมันก็จะมี หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม อันนี้คืออันนี้เสียบตรงคอมใช้ได้เลยใน webcam mode นั่นเอง
มีโหมดหนึ่งค่ะที่จูนชอบนะคะ ก็คือโหมดของ Hindsight นั่นเองนะคะ มันคือการที่เราเนี่ยบันทึกก่อนที่จะถ่ายจริง อย่างเวลาเราเจอช็อตที่แบบสวยๆเนี่ย
อ่า
แล้วบางทีเราถ่ายไม่ทันเนาะพี่มาร์ช
เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นตรงหน้าเรา
ถูกต้อง ใช่
อ่าทีนี้
เราแค่เปิดโหมดของ Hindsight เนี่ยแหละ
มันก็จะบันทึกไปเรื่อย
ถูกต้อง สิบห้าวิ สามสิบวิ
แต่มันยังไม่ลงเมมนะ กล้องมันจะบันทึกไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่ ใช่ถ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดถ่าย กดปุ๊บปุ๊บ
อันนี้คือจะได้ไฟล์ละ
ใช่แล้ว
แต่ย้อนก่อนที่เราจะกดเนี่ย มีให้เลือก สิบห้า วิกับ สามสิบ วิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นเราเดินไปอยู่ๆเสือโคร่งกระโจนมาฟับเฮ้ยอะไรอะถ่ายไม่ทันเปิดกล้องยังไม่ทันเลย
อืม อืม
แต่เปิด hindsight ไว้ เราก็กดอัดสวยๆปุ๊บ
จึ๊บ
ได้เลยที่เมื่อกี้โดดข้ามไป
ถูกต้อง
อะไรอย่างนี้
เรียกได้ว่าไม่พลาดทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะ
อ่า
ต้องบอกเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะ เขามีโหมดของ Schedule Capture นั่นเอง มันคือการที่เราเนี่ย
อืม
สมมุติอยากจะถ่ายตอนพระอาทิตย์ขึ้น
อ่า
แต่ว่าเป็นคนตื่นสายไง ไม่ตื่น
อืมอืม
เราก็แค่ตั้งเวลาไว้ก่อน ตั้งเซตขาตั้ง
เซตมุมนู่นนี่นั่นไว้
ถูกต้อง เราอยากจะได้มุมนี้นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้
ตั้งเวลา
ถูกเราก็แค่
พอถึงเวลาปุ๊บ เปิดกล้องถ่ายให้อัตโนมัติ
ใช่ ถูกต้องเราสมมติสมมติเราตั้งแบบว่าตั้งแต่แบบหกโมงอย่างงี้
เฮ้ย พระอาทิตย์ขึ้นตอนนั้น
ใช่
เราก็ไม่ต้องนอนไปเลย
ใช่นอนไปเลย
สบายใจแล้วเดี๋ยวถึงเวลามันเปิดกล้องถ่ายเอง
ถูกต้องเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่แบบว่าเราไม่ต้องตื่นอ่ะ
อ่า
ดีจริงๆ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างนะคะ เราสามารถที่จะตั้งเป็นแบบ time zone ได้ด้วย อย่างตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ไปตั้งเวลาประเทศไทย
อย่าไปตั้งประเทศอื่นนะ
ถูกมันก็
ไม่ถ่ายนะ
ไม่ได้นะคะ
ไปถ่ายตอนบ่ายสองนี่จบเลยนะ
ใช่ไม่มีอะไรเลยนะ
อ่านอกจาก schedule capture แล้วใช่ไหมยังมี duration capture จูน
ค่ะ
ก็คือเราสามารถถ่ายไปเนี่ยนานๆเลย คือบางทีเนี่ยเราต้องถ่ายแบบ time แบบนู่นนี่นั่นเนี่ย มันถ่าย สิบห้า นาทีถึง สาม ชั่วโมง
ค่ะ
และมันจะปิดกล้องอัตโนมัติหลังจากที่ถ่ายแล้ว
อืม
อ่าเขาเรียกว่า duration capture ก็คือแคปไปก่อนเลยตั้งนู่นตั้งนี่บางทีเราต้องมานั่งเฝ้า เอ๊ะ มันถ่ายเสร็จยังจะได้ปิดกล้องไม่เปลืองแบตนู่นนี่นั่น อันนี้คือถ่ายไป พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บจบปิดให้
อืม
อ่าแล้วก็ในส่วนของ Live Stream เนี่ยเขาอัพขึ้นมานะ เป็นแบบว่า Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ
ใช่แล้ว
ซึ่งสามารถทำงานพร้อมกับ Hyper Smooth
Hyper Smooth สามจุดศูนย์ นั่นเอง
อ่าใครจะเดิน live นะครับ เดิน live live ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเชื่อมต่อกับมือถือเนี่ย ตอนนี้กันสั่นทำงานแล้วด้วย
ถูกต้องทั้งคมชัด แล้วก็ในเรื่องของการสั่นดีไปอีก
ทีนี้จูนมาดูในส่วนของ mod ของเขากันบ้างหลายคนเนี่ยสนใจนะตั้งแต่ GoPro แปด แล้วเขาจะมี mod ที่เป็นอุปกรณ์เสริมมา
ค่ะ
อันนี้อย่างที่บอกว่ามันสามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้
อืม
นะแล้วเขาก็มาพร้อมกับ Max Lens Mod
อืม
อ่าคือจะเป็นเลนส์ที่แบบว่าหนาๆนุ่นๆหน่อย เอามาเปลี่ยนใส่ตรงนี้ และทำให้เนี่ยมุมกว้างขึ้น
อ๋อ
บางคนเนี่ยถ่ายเซลฟี่ใช่ไหมบางทีมันสุดแขน
ว้าว
หรือบางทีเขาไม่อยากจะถือไม้เนี่ยมันอาจจะสุดแค่นี้
ก็อยากจะเก็บให้มันกว้างขึ้น
อ่าอยากให้มันแบบแค่นี้แต่กว้างขึ้นก็แค่เปลี่ยนเลนส์ตัวนี้เปลี่ยนเลนส์ได้
อืม อืม อืม
นะแล้วเลนส์เนี่ยพี่แอบดูมาแล้วคือมันจะมีฝาเก็บ ตอนที่เขาเอาเลนส์ออกมาแล้วถอดเลนส์นี้ไปเก็บเนี่ย ฝาเขาสามารถเก็บได้พอดีกันเลย
ได้เลย
อ่าก็จะได้ไม่เป็นรอยนะสำหรับอันที่ถอดไปแล้วเนี่ยก็คือเป็น Max Lens Mod นั่นเองนะครับ แล้วก็มุมภาพของเขาเนี่ยกว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา เรียกว่าแทบจะหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วอะกว้างมากแต่ก็ไม่ติดขอบดำขอบมืดอะไรมานะก็คือสามารถทำได้ แล้วก็ตอนที่ใช้ Max Lens Mod เนี่ยก็คือจะมีโหมดให้เลือกว่าใช้ Max Lens Mod ในนี้ก็จะรองรับกันพอดี
อ๋อมีให้เราเลือกได้เลย
ใช่นั่นเองนะ
ดีจังมากๆเลยนะคะ
mod ตัวต่อไปจูนมีอะไรบ้าง
ตัวต่อมานะคะคือ Media Mod นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าใช้สำหรับตัว GoPro เก้า เท่านั้นนะคะ เขาจะมีทั้งเป็นตัวไมค์นะ
อืม เป็นไมค์อยู่ตรงมุม
ถูกต้องนะคะกับโฟมนั่นเอง อันนี้เนี่ย
มีโฟมมาปิด
ใช่เหมาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไมค์เนี่ยอาจจะเทพไม่พอ
อ่า
อยากจะแบบว่าถ่ายแบบ professional กว่านั้นอีก เราก็แค่ซื้อ
อืม
Media Mod เนี่ยนะคะ เอามาติดแค่นั้นเองนะคะ แล้วเขาก็จะให้ตัว Cold Shoe เนี่ยทั้งหมด สอง อันด้วยกัน
อ่าจะมีช่องไว้ติดข้างๆ อุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือ Light Mod นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะมีหน้าจอนะมาติดด้านนี้เลยจูนติดข้างบน
อืม
แล้วก็หันดูหน้าตัวเองให้มันใหญ่ๆขึ้น นะแล้วก็มี แอล อี ดี ติดข้างๆด้วยเนี่ยแล้วก็รวมถึงกรอบ mod ของเขาที่มีไมค์มาด้วยก็คือครบเซตเลย
ค่ะ
Light Mod ตัวนี้ก็ให้มาเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ทำออกมาเหมือนกันแล้วก็ Light Mod เนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้ทั้งแปดทั้งเก้า
อืม
ต่างกับ Media Mod ที่ใช้ได้เฉพาะเก้านะใครจะใช้กับ
ใช่แล้ว
GoPro แปดก็ไปใช้ Media Mod ของแปดอ่าเรียกว่า
ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่น่าสนใจ แล้วก็น่าซื้อมากๆเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับกับ GoPro เก้า ครับสุดยอดกล้อง Action Cam ของปี สองพันยี่สิบ นะครับโอ้โหตัวแปดเนี่ยใครที่ลังเลอยู่นะ
ค่ะ
ตัวเก้าเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกจูน
ใช่แล้ว
น่าซื้อมากจริงๆนะครับพลาดไม่ได้กับตัวนี้ครับผม
และก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อค่ะ